คุณผู้ชมอีกหนึ่งประเด็นที่เป็นดราม่าแล้วพูดถึงกันตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือกรณีการไลฟ์ของคุณแม่ซาร่า
ค่ะ
คาซิงกินีนี่แหละแล้วในไลฟ์นั้นก็มีน้องแม็กซ์เวลล์เนี่ยอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ โอ้อันนี้ คนพูดถึงเยอะมาก
คือน้องแม็กซ์เวลล์เนี่ยพูดบางคำออกมาในไลฟ์เลยบอกว่าเหมือนประมาณว่าคุณพ่อไม่รักเขาอะไรประมาณเนี้ยจนชาวเน็ตหลายๆคนก็เข้าไปคอมเมนต์นะบอกว่าคือคำพูดที่เด็กพูดออกมาเนี่ยเด็กอายุ6
อืม
ขวบเนี่ยไม่น่าจะคิดเองได้หลายๆคนก็เป็นห่วงสภาพจิตใจของคุณไมค์ พิรัชต์ด้วยเพราะว่าคำพูดที่พูดออกมาจากปากลูกชายมันค่อนข้างสะเทือนใจหัวอกคนเป็นพ่อมาก
ค่ะ
ล่าสุดค่ะไมค์ พิรัชต์ก็โพสต์รูปลูกชาย ขี่คอตัวเองลงใน Instagram ส่วนตัวแล้วก็เขียนแคปชั่นว่าการที่ลูกบอกว่าไม่รักเรายังเจ็บน้อยกว่าการที่ลูกคิดว่าเราไม่รักเขาซึ่งก็มีคนในวงการบันเทิงกับชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจไมค์กันเยอะแยะมากมายเนี่ยคอมเมนต์อ่ะคุณผู้ชมเป็นหมื่นคอมเมนต์เลยนะคะ
อืม โอ้ความนี้เลยอืม โอ้เยอะมาก
และเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ
ค่ะ
พี่ชายอย่างคุณก๊อฟพิชยะก็ออกมาเปิดใจในรายการดังแล้วก็พูดถึงความรู้สึกของน้องชายบอกว่าไมค์ก็อดทนมาตลอด6 ปีเพื่อลูกเจอทุกคำด่าสารพัดรวมถึงครอบครัวเองก็ถูกมองว่าปัดความรับผิดชอบมาโดยตลอดแต่ทุกคนเลือกจะเงียบเพราะไมค์ไม่อยากให้กระทบไปถึงลูกแล้วก็ยอมรับว่า จุกนะกับคำที่หลานพูดออกมาเชื่อว่าหลานไม่น่าจะคิดคำพูดแบบนี้ได้และฝากถึงอีกฝ่ายนะอย่าใช้เด็กเป็นเครื่องมืออยากให้คิดและไตร่ตรองให้ดีๆเพื่อลูกนะคะ
อืม ค่ะเรื่องนี้ก็ยาวเหมือนกันนะใบตองเนาะอืมค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็ติดตามกันต่อแล้วกันนะเรื่องนี้นะคะ
อืม ค่ะท้ายที่สุดก็ต้องรอที่ศาลนะคุณผู้ชม